มาแล้วจ้า อีหล่าบ้านนา มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาผัดมาม่ากันจ้า ขั้นตอนแรกจ้า อีหล่าก็จะต้มน้ำนะจ้า กับกระทะสู้ชีวิตใบนี้ใบเดิมอีกแล้วจ้า น้ำฮ้อนแล้วนะจ้า อีหล่าก็จะเอาเส้นมาม่าลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปมื้อนี้สี่ก้อนจุกๆนะคะ ย้านบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะ อันนี้กินสองคนเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปจักสี่ก้อนเลยนะจ้า โอ้ย อีหล่าเว้าผิดพี่น้อง เส้นมาม่าเพิ่นว่าเส้นไวไวซั่นตั๊วที่อีหล่าใส่เนาะจ้า อีหล่าก็จะต้มต้มลงไปจั่งซี้เลยนะจ้า เมื่ออันนี้แล้วอีหล่าก็จะค่อยกลับด้านพลิกไปพลิกมาแหน่จักหน่อยนะจ้า ย้านเส้นเพิ่นเละเนาะจ้า อีหล่าก็จะต้มต้มต้มไปนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งจ้า กะว่าเพิ่นได้ที่แล้วนะจ้า อย่าปาให้เส้นเละเด้อจ้า เพราะว่าเราจะไปผัดอีกจ้า เราก็จะต้มไปจักหน่อยหนึ่งจ้า เมื่อได้ที่แล้วจ้า อีหล่าก็จะเอาใส่กระชอนนะจ้า ตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำไว้จ้า เส้นนี้เนาะค่ะ เลือกเบิ่งยี่ห้อดีๆเด้อค่ะ บางยี่ห้อเส้นจะอืดไวนะคะ บางยี่ห้อก็จะดีอยู่เนาะจ้า แต่ว่าที่อีหล่าใส่นี่เป็นเส้นของไวไวนะจ้า ก็รู้สึกว่าก็โอเคค่ะพี่น้อง เส้นบ่อืดนะจ้า เส้นนัวแซ่บดีจ้ะพี่น้อง ยามกินดิบนะจ้า ต่อไปจ้า อีหล่าก็จะเอากระทะใบเก่าใบเดิมนี่ละจ้า เทน้ำออกมาตั้งไฟเนาะจ้า เมื่อกระทะฮ้อนแล้วเนาะ อีหล่าก็จะเอาน้ำมันพืชใส่จ้า น้ำมันใส่ตามด้วยกระเทียมนะจ้า กระเทียมก็สิสับๆๆๆแหน่จักหน่อยนะจ้า ถ้าสิใส่เป็นตอนโคโลเคเลพร้อมไอ้โพดบัดยามกินเนาะ มันก็สิยำถืกกระเทียมโพดนะจ้า มันจะฉุนอยู่หม่องเดียวเนาะจ้า อีหล่าก็จะสับๆๆแหน่จักหน่อยจ้า แล้วก็จะมาผัดโคเลโคเลใส่กันจ้า มื้อนี้อีหล่าบ่มีหมูจ้า อีหล่าก็เลยได้ฮอทดอกมานะจ้า ฮอทดอกนี่ก็ซื้อนำรถไอ้เพิ่นมาขายลูกชิ้นจ้า ซื้อมา 20 บาทจ้า ได้สี่ไม้เนาะจ้า เมนูสุดแสนธรรมดาเลยจ้ะพี่น้องจ้า อีหล่าก็จะมาผัดผัดโคเลโคเลใส่กันนะจ้า แล้วก็ได้นี่ละจ้า กะหล่ำเนาะจ้า อยากสิบอกว่ากะหล่ำนี่ก็เพิ่นก็แถมมานำลูกชิ้นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อนะจ้า อีหล่าก็จะมาโคเลโคเลโคเลผัดใส่กันจ้ะพี่น้อง ยามซื้อลูกชิ้นก็สิทำท่าขอผักเพิ่นหลายๆเนาะจ้า ก็จะประหยัดไปได้อีกหลายเติบจ้าพี่น้องจ้า ก็สิปะไว้จักหน่อยจ้า อีหล่าใส่ไฟบ่แฮงปานใดนะจ้า สิเบาๆไฟลงจักหน่อยนี่ อีหล่าย้านมันไหม้จ้า แล้วอีหล่าก็จะใส่ไข่จ้า มื้อนี้ไข่อีหล่าใส่ไปเนาะจ้า ก็สามหน่วยจ้า อีหล่าก็จะเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะจ้า กะหล่ำกับไอ้ฮอทดอกนะจ้า ไปไว้แกหนึ่งเนาะจ้า สิเคลียร์เคลียร์เคลียร์เพิ่นไปไว้ แล้วก็จะให้ไข่กะว่าให้เพิ่น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะเนาะ สิเริ่มสิสุกแหน่จักหน่อยล่ะค่ะพี่น้อง สิขั่วขั่วขั่วไปนะคะ มันจะได้หอมกลิ่นกระทะนำ เหมือนเฮาเวลาเฮาผัดข้าวเนี่ยจ้ะพี่น้อง ถ้าไข่ติดกระทะเนี่ยล่ะสิขั่วขั่วขั่วนี่ อีหล่าว่ามันหอมนะจ้ะ อีหล่าก็จะเฮ็ดจั่งซี้ไปนะคะ สิโคเลโคเลโคเลไปเนี่ยเนาะค่ะ ให้เพิ่นแตกออกจากกันเนาะค่ะ ไข่ขาว กับไข่แดงก็เริ่มจะเข้ากันแล้วนะจ้ะ เริ่มสุกแล้วเนาะ อีหล่าจะโคเล่โคเล่โคเล่ใส่กันเลย บัดนี้จ้ะพี่น้อง สิขูดๆ นำแน่นะจ้ะ กระทะอีหล่าก็สู้ชีวิตขนาดจ้ะพี่น้อง เบิ่งล่ะ จ้ะ ก็โคเล่โคเล่โคเล่นะจ้ะ อีหล่าก็จะเอาเส้นมาม่าลงจ้า เส้นมาม่าเฮาไอ้นี่ไว้เนาะ มันสะเด็ดน้ำแล้วมันก็จะเริ่มติดกันแหน่จักหน่อยจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ อีหล่าปรุงรสเลยนะจ้า ใส่ซีอิ๊วหวานจ้ะจักหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวจ้า ซีอิ๊วดำหวานกับซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ ถ้าจะใส่ซีอิ๊วดำโลดก็ย้านเครื่องปรุงมันเค็มโพดนะจ้ะ ให้มันมีหวานตัดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ใส่หลายจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่งบ่แซ่บก็จั่งปรุงเพิ่มจ้า บ่มีอิหยังมากมายดอกจ้ะ ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปจ้า มาม่าสี่ห่อเนาะจ้ะ แต่อีหล่าจะใส่เครื่องปรุงแค่ของสองซองแค่นั้นนะจ้ะพี่น้อง ถ้าใส่พอสี่นะจ้ะ มันจะเค็ม เค็มแฮงเลยล่ะ อีหล่าว่านะจ้ะ ก็จะใส่ลงไปนะจ้ะ แกะลงไปจ้า เพิ่นก็มีผงเนาะจ้ะเนาะ มีผงกับไอ้มีน้ำมันบ่เพิ่นเอิ้น น้ำมันเจียวหรืออิหยังบุเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ อีหล่าก็จะโคเล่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 ไปจ้ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้ก็จะเริ่มส่งกลิ่นหอมจ้ะ หอมฮวยฮวยจ้ะ ถ้าผู้ใดมีเนื้อสัตว์เนาะจ้ะ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหมูหยังใส่นี่ก็สิแซ่บอยู่ แต่อีหล่าบ่มีเนาะจ้ะ เอาตามมีตามเกิดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า พี่น้องว่ามาเด้อจ้า